สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว Blacksmith ของผมเองนะครับ ซึ่งอ่าเราเคยรีวิวของตัวชาวบ้านไปแล้วนะครับ ไม่เคยมารีวิวตัวของของผมที่ผมเล่นเองมาก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิว Blacksmith สายบู๊กันนะครับอ่า Blacksmith สายบู๊เนี่ยของผมตัวที่ผมเล่นเนี่ยเป็น AGI Strength นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงครับ เดี๋ยวพวก status สกิลของสวมใส่อะไรเงี้ยเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้มาให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลองตีอโนเลียนกันนะครับ หรือเคใหญ่นะครับ โอเคครับ ขอ buff นิดนึงนะฮะ อ่าไป นี่ไปเลยครับ อ่านี่ครับ ตัวผมตอนนี้มันเลเวลแปดสิบเก้านะครับ ก็เลเวลสูงพอสมควรแล้วนะฮะ อ่าใส่หมวกงูครับ อ่าคือ Blacksmith เนี่ยถ้าได้หมวกงูไปเนี่ยจะเรียกว่าเทพมากนะฮะ เพราะมัน นี่ครับมีโอกาสตีสองเท่านะครับ ซึ่ง Blacksmith เองเนี่ยก็ตีแรงพอสมควรอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ ผมตีธรรมดาก็ทีละแปดร้อยเกือบเก้าร้อยแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมครับแปดร้อยแปดสิบนะครับ โอ้ยิ่ง มีเล็กจากอ่าคลิปพุกแดงด้วยเนี่ยยิ่งสบายเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นของจำเป็นมากนะฮะ ก็ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับ สนุกดีนะฮะ ดูครับคีทีละพันสองนะฮะ คีแรงกว่าแอดผมอีกนะครับ เนื่องจาก damage ต้นมาแรงครับ มาตีธรรมดาก็แปดร้อยเข้าไปแล้วครับ คีก็คูณอีก หนึ่งจุดสี่ ก็พันสองนะฮะ ก็ถือว่าแรงมากนะฮะผม นี่ครับ อ่า แล้วมันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งของ Blacksmith ก็คือตีไม่สนขนาดนะครับ ขนาดอะไรมาก็ตีได้หมดนะฮะ นี่ นี่ครับ อันนี้ผมใช้แค่ขวานลมธรรมดานะครับ เป็นขวานลมไม่ วี วี ด้วยครับ ขวานลมเฉยๆเลยฮะ เออเพราะตอนนั้นก็ตังค์ไม่มีนะครับ ก็ใช้แค่ขวานลมธรรมดาเนี่ยแหละ ก็เก็บเลเวลสบายแล้วนะฮะ Blacksmith นี่มันโดยธรรมชาติมันตีแรงของมันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่ามีแค่อาวุธธาตุก็แทบจะเพียงพอต่อการเก็บเลเวลแล้วนะครับ อ่าหลักๆก็เดี๋ยวค่อยไปบอกแล้วกันว่าจะเอาธาตุอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็ อ่า มี skill ธาตุอ่า damage นะครับ ก็เป็นธาตุลมธาตุลมนะครับ ก็ไปหาขวานลมมานะครับ อ่าดูแมมโมไนท์นะครับ แมมโมไนท์ก็ ทีละสี่พันนะครับ ไม่ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ผมผม strength ไม่เยอะนะครับ มันก็เลยได้เบานิดนึงนะฮะ นี่โอเค ลองอโนเลียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองเรดิกต่อนะฮะ อ่า Blacksmith ก็มี skill หมู่นะครับผม แต่ skill หมู่ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงนะครับผม มันคือ Card Revolution นะครับ นี่ครับ skill มันต้องแบบเอามอนชิดกำแพงนะครับ ถึงจะแรงนะฮะ มันถึงจะแบบใช้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับผม คือมันมีเงื่อนไขในการใช้นั่นแหละ มันไม่เหมือนพวก Bowling Blast ของ Knight ที่แบบวิ่งเข้าไปกลางดงแล้วก็ตีได้เลยนะครับ นี่ Blacksmith จริงๆแล้วก็ใช้ของไม่เยอะนะครับ ของผมก็ไม่ได้โหดเหี้ยมอะไรมากมายนะครับ ของธรรมดานะครับ อ่า ค่อยๆเก็บหาเงินก็ได้นะครับ อ่า โอเค อโนเลียนจบแล้ว เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่ง เลดิกนะฮะ อ่า พีทผมยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ไปครับ ปึ๊บ แน่ นี่ครับ พอ Blacksmith Level สักเลย แปดสิบห้า ไปครับ จะเก็บเลเวลสนุกนะครับ อ่า เราจะสามารถใช้ Berserk Poison ได้นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนของนิดนึงนะครับ ตีเลดิกผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มีแค่ขวานสองวัวหนึ่งวัวนะครับ ขวานสองวัวหนึ่งอันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะนะครับ สำหรับ อ่า Blacksmith เรานะฮะ ขอแค่ขวานดีๆสักอันนะครับ ไม่ต้องแพงมากก็ได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลดิกกันนะฮะ วาร์ปชนแก้วสักหนึ่งทีนะครับ ขวานฮิลที่จริงก็ไม่จำเป็นมากนะครับ เพราะ อ่า two hand axe ธรรมดามันก็ damage เท่าขวานฮิลแล้วนะครับ มันสะดวกแค่ อ่า ไม่ต้องไปหาพีทบ่อยๆเท่านั้นเองนะฮะ ดูครับ อ่า นี่ของเบเบตี แต่ม้าดำผมสู้ไม่ได้นะ เพราะเลือดผมน้อย เลือดผม ห้าพัน เอง วิทยังน้อยอยู่นะครับ เพิ่งเริ่มอัพวิทนะฮะ นี่ครับ เลดิกนี่ขนมเลยนะครับ เพราะ ตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับ เลดิกเนี่ย แต่แค่ระวังเรื่องโดน skill ตายเล็กน้อยนะครับ เพราะ ของผมมัน AGI นำไงครับ แล้วก็ Dex ตามนะครับ มันก็เลยได้ อ่า ยังเลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเก็บเลเวลธรรมดาเนี่ยสบายๆนะครับ ถ้าไม่บวกกับมอนโหดๆอย่างม้าดำอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ คือเลดิกยิ่งเลือดน้อยๆแล้วมีชนแก้วเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ เอาลงง่ายมากนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ Blacksmith เนี่ยเป็นเป็นตัวที่ อ่าใช้หาของใช้เก็บเลเวลค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะอ่าถ้าเลเวลสัก แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยโดนมอนตีแล้วล่ะ ที่จริงไม่ใช่ว่าหลบพ้นนะครับ มอนตายก่อนนะฮะ ดูครับ มอนตีเราได้ไม่กี่ทีหรอกครับ แล้วมันก็ตายนะครับ นี่ครับ แต่ต้องรักษาเลือดนิดนึงนะครับ มาดุ่มๆนี่เลือดไม่มีก็ตายได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือ Blacksmith เนี่ย อ่า คอนเซปต์มันก็คือ พยายามให้ตีแรงเข้าไว้นะครับ เพราะเราไม่ใช่แอดนะครับ เราหลบไม่ค่อยพ้นนะฮะ มัน จะไปหวังหลบให้แบบสุดๆอย่างแอดไม่ได้นะครับ ฟรีเราไม่ถึงนะครับ ไม่มี skill ช่วยนะครับ แต่ความแรงเนี่ยได้อยู่นะฮะ นี่ Blacksmith นี่จะเน้นจะเน้นความแรงแทนนะครับ หลบได้กลางๆนะครับ อ่า เอา AGI ไปเพิ่ม Aspd แทนนะครับ แล้วก็ อ่ ไปเน้นที่ strength นะครับ แล้วก็ของสวมใส่ให้มันตีแรงๆนะฮะ นี่ โอเค อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแบบว่าแนวทางการ ใช้สกิลเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอธิบายอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราออกไปคุยเรื่องอ่าพวก status ของสวมใส่กันนะฮะ ปึ๊บ นี่ หลักๆเนี่ยมันเก็บเลเวลง่ายนะครับผม เพราะอ่าสกิลสายบู๊เนี่ยมันช่วยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่โอเค ก็ ปิด Protection ก่อน อ่าเอาอย่างแรกเลยครับ ก็คือเรื่องสกิลนะครับ สกิลเนี่ย อ่าถ้าเป็นสายบู๊เนี่ยสำหรับ merchant ก็พยายามอัพเนี่ยครับอ่าแบกน้ำหนักนะครับ เต็มสิบนะฮะ แล้วก็อ่ารถเข็นสิบนะครับ แล้วก็ อ่า Memorize สิบแน่นอนนะครับ สายบู๊สามสกิลเนี้ยต้องเต็มนะครับสำหรับสายบู๊นะครับ ส่วนสกิลที่เหลือเนี่ย แล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ อย่างผม ผมเล่นเป็นตัวแรกไง มันก็เลยไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยอัพ โอ ซี นะครับ เพื่อใช้หาตังค์นะครับ อ่า โอ ซี มันทำให้แบบขยะที่เราไปตีจาก monster เนี่ย มัน ได้ขาย เอ็น พี ซี แพงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งช่วยได้มากสำหรับคนที่แบบเล่นเป็นตัวแรกๆอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้หาตังค์ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ดี ซี นะครับ ดี ซี ไม่ต้องเต็มก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราซื้อถูกลงมาอีกนิดนึงครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ซื้อๆไปเถอะนะฮะ แล้วก็ผมอัพอ่าตั้งร้านไว้หนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยได้ไปขายของอะไรเท่าไหร่หรอกครับ นานๆทีจะมีของขายนะครับ ไม่ค่อยได้เล่น อ่าฮะ ก็พ่อค้าเนี่ยมันอัพสกิลแค่นี้นะครับ สกิลค่อนข้างง่ายนะครับ เน้นไปที่สกิลจำเป็นก่อนอย่างอ่ารถเข็นอะไรอย่างนี้นะครับ โอ ซี อะไรอย่างเงี้ยเต็มนะครับ แล้วสิบ job สุดท้ายเข้ามาอัพ Memorize นะครับ อ่า แล้วก็สกิลที่ขาดไม่ได้เลยคือสกิลเสริมนะครับพ่อค้าสกิลเสริมดีมากก็คือ Casey Up Low นะครับ บวก strength สี่ถึงห้านาทีนะครับ แล้วก็นี่ครับ Cart Revolution นะครับ เอาน้ำเอารถเข็นฟาดนะครับ แรงตามน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเนี่ยรถเข็นแบกน้ำหนักได้ถึง สี่พัน เอ้ย แปดพัน นะครับ ถือว่า โกงมากนะครับ ไม่มีใครแบกได้เท่าเรานะครับ Blacksmith นี้ความโกงมันอยู่ที่รถเข็นนะครับ มีรถเข็นนี้เหมือนมี พกไว้พกเลสได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ โอเคดูสกิลคลาสสองครับ สกิลคลาสสองเนี่ยหลังจากเปลี่ยนอาชีพมาใช่ไหมครับ ให้รีบอัพสกิล นี่ครับ Adrenaline Rush นะครับ อ่า Adrenaline Rush เสร็จปุ๊บ มาต่อด้วย Power Thrust ให้ได้นะครับสองสกิลนี้ควรเต็มก่อนเป็นระดับแรกนะครับ เพื่อช่วยในการเก็บเลเวลนะครับ อ่า เพราะสกิล Adrenaline Rush เนี่ยทำให้เราตีเร็วขึ้นมากนะครับ เรียกว่ามากเลยนะครับ แบบ เหมือนจะเป็นแบบขึ้นมาแปดหน่วยมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดของ Renewal นะ มันจะขึ้นเป็นแบบเป็นหน่วยเลยอ่ะ ไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามคำอธิบายนะครับ แต่ถ้าเป็นของคลาสสิกเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง แปด หน่วยนี่มันเยอะมากมหาศาลเลยนะครับ จากที่เราเคยตีแบบเป็นเต่าอย่างเงี้ยได้ Adrenaline Rush ไปนี่แบบเทพเลยนะครับ อ่า แล้วก็อ่าสกิลต่อมาที่ต้องได้ก็คือ Power Touch นะครับ เพื่ออ่าเพิ่ม Attack เข้าไปตรงๆเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากนะครับ จากตี สามร้อย ขึ้นเป็นเกือบ สี่ร้อย กว่านะครับ ถือว่าแรงมากนะฮะ แล้วจากนั้นนะครับ ค่อยไปอัพนี่ครับ World Research นะครับ เพื่อเอาเพิ่ม Attack กับเพิ่ม Hit นะครับ เป็นสกิล Passive นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากอ่าอัพอ่า Adrenaline Rush ใช่ไหมครับ Power Touch แล้วอ่า World Research แล้วนะครับ แล้วก็ไปอัพนี่ครับ Power Maximize นะครับ ที่จริงเราเอา Power Perfection ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเอาให้ตีทุกขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ Power อ่า นี่ครับ Maximize Power Power Maximize เนี่ยแหละ ติดมานะครับ เนี่ยแหละ มันจะทำให้เราตีเป็นค่าสูงสุดเสมอนะครับ ไม่มีแกว่งนะครับ ยกเว้นคุณตีบวกครับ ถ้าตีบวกเกินระยะปลอดภัยเนี่ย damage ของสกิลเนี้ยมันจะแกว่งนิดนึงนะครับ แต่มันนิดเดียวจริงๆนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ถ้าเราเปิดตลอดเวลานี่ เอช พี จะหมดหลอดเอาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่เซตนะครับ แต่จริงๆแล้วมันใช้น้อยนะ ผมปกติผมเก็บเลยว่าผมเปิดตลอดนะครับ ใช้บูครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่เกิน สามสี่ ขวดนะครับ ถ้าไม่ได้เอาไปไปใช้รถเข็นฟาดนะครับ ตีธรรมดาเนี่ยชั่วโมงนึงไม่ ชั่วโมงนึงไม่เกินแบบเนี่ยแหละครับ สามสี่ ขวดเต็มที่นะครับ เต็มที่ไม่เกินหกนะครับ อ่าอาจจะเยอะหน่อยนะครับผม อ่ากดทุกสกิลเลยนะ อัด buff เต็มแถวเลยนะครับ สกิล buff เราเยอะมากนะครับ หลังจากอัพไอ้ power maximize แล้วนะครับใช่ไหมครับ ก็ไปอัพนี่ครับ Skin Tempering นะครับผม มันจะทำให้เราอ่าป้องกันธาตุไฟได้ดีขึ้นนะครับ ไฟแมกมานี่สบายมากนะครับ โดนเวทไฟเบามากๆนะครับ กันเวทไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และกันปกติอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกว่าช่วยได้มากเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพ Hammer Fall นะครับ นี่ อันนี้คือสกิลสายบู๊ทั้งหมดนะครับ ที่ต้องอัพนะฮะ เนี่ยครับ ก็ไล่มาเลยนะครับ Adrenaline Rush Power Touch นะครับ แล้วก็ World Research นะครับ แล้วค่อยไปนี่ครับ Power Perfection นะครับ แล้วก็ Power Maximize นะฮะ จากนั้นค่อยอัพ Hammer Fall เต็มนะครับ แล้วก็ Skin Tempering นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็นี่ครับ สกิลหาแร่นะครับ อัพเถอะครับ เอาไว้เล่นๆก็ยังดีนะครับ มัน มันเหมือนมีโอกาสสุ่มแร่จาก monster ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าเราจะตีตัวอะไรมันก็มีโอกาส drop แร่นะครับ มากน้อยตามแต่สัดส่วนว่าไปนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเผื่อได้ อีลงอีลูโอลงโอลิเนี่ยครับได้หมดนะครับ แต่มันโอกาสได้น้อยนะครับ ได้พวกแร่ธาตุเล็ก อ่า ไฟบัตรอะไรพวกนี้นะครับ red blood อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ แต่ก็โอเคนะ นี่ส่วนมันจะเหลือสกิลอีกประมาณสัก สี่ห้า point นะครับ จะเลือกอัพเป็นพวกสมิธอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เรา dex น้อยนะครับ ตีก็ไม่ค่อยติดนะครับ โอเคครับ ก็จบไปเรื่องสกิลนะครับผม อ่า ต่อไปก็เป็นเรื่อง status นะครับผม status เนี่ยของผมเนี่ย อันนี้คือ ตัวผมเลเวลแปดสิบเก้า อ่า ก็ถือว่าเลเวลสูงพอสมควรแล้วนะครับผม อ่า status ผมเนี่ย เอาที่ผมเคยคิดไว้นะครับ ตอนเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ ผมจะอัพเนี่ยครับ strength แปดสิบ นี่คือผมหยุดแล้วนะครับ แล้วก็ AGI แปดสิบ นะครับ เพียงพอแล้วนะครับ อ่า AGI แปดสิบ เนี่ย ถ้าใส่ของผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าสามารถทำ Aspd หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะครับ โดยใช้พวก อ่ากระบองกับขวานมือเดียวนะครับผม ซึ่งแค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นขวานสองมือเนี่ยจะได้จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับ ฝืนมากกว่านี้ไปมันเปลือง status point นะครับ เพราะแค่นี้มันก็ใช้เก้าแล้วนะครับ ถ้าเลย แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยใช้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เราไม่ได้เอาไปหลบอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เยอะมากในการเพิ่ม Aspd หนึ่งหน่วยครับ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มมากนักนะฮะ อ่า strength แปดสิบ AGI แปดสิบ นะครับ แล้วก็ VIT ตอนเลเวลเก้าสิบเก้าที่ผมคำนวณไว้ก็คือ VIT หกสิบ นะครับผมจะได้เลือดประมาณเกือบเกือบหมื่นนะครับ นี่ครับ แล้วมันถ้าเลือดถ้า VIT หกสิบ เนี่ยมันโอเคสำหรับ กิลวอร์ด้วยนะครับ ไม่ถึงกับเปาะเปาะแปะมากนะครับ ไม่ถึงกับวูบเดียวตายนะฮะ แต่ถ้าโดนมองต่อยยังไงก็ตายนะฮะ ก็ถือว่ามันใช้ได้สนุกทั้งเก็บเลเวลทั้ง กิลวอร์นิดๆนะฮะ มันอาจจะไม่ได้ กิลวอร์เต็มตัวนะครับ สายแบบผมเอาไว้เก็บเลเวลหาของมากกว่านะฮะ แล้วก็ Dex สามสิบแปด นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะครับ Blacksmith มันมี skill นี่ครับ Weapon Research อยู่นะครับ เพิ่มฮิตเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ แค่ Dex สามสิบแปด เนี่ย ก็ตีโดนแทบทุกตัวแล้วนะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช่ตัวฟรีสูงๆมากนี่ตีโดนแน่นอนนะฮะ เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องอัพเยอะนะครับ ส่วน Luck สิบสอง เนี่ย ผมอัพเพื่อให้มันคุ้มค่านะครับ มันเป็นเรื่องความคุ้มค่ามากกว่านะครับ ไม่ได้เอา critical นะครับ นี่ครับ เพราะจะเห็นไหมครับว่า strength แปดสิบ เนี่ยมันใช้อ่า status point เก้า หน่วย ต่อการอัพ strength หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ renewal เนี่ย อ่าสาม luck เท่ากับหนึ่ง strength นะครับสาม luck ได้ attack หนึ่งนะครับ ผมก็ อ่าคำนวณมาเลยว่าหยอดเนี่ย status เนี่ย ได้ luck สามอันเนี่ยได้ strength หนึ่งหน่วยครับ ก็จะหยอดหยอดมานะครับ ไปคำนวณมาได้ luck สิบสองนะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยครับ มันจะพอดีเลยนะครับ ถ้าเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ จะได้ VIT หกสิบ เนี่ยครับ แล้ว status ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับคนเล่นแบบหาของเล่นไปเอาสนุกนะครับผมเก็บเลเวลเพลินๆนะฮะ อ่า โอเค เรื่อง status จบไปแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือ status สุดๆของผมแล้ว เหลือแค่อัพ VIT อย่างเดียวให้มันครบ หกสิบ ที่เหลือไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ อ่า โอเค ส่วนของสวมใส่นะครับ คือจริงๆแล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ค่อยได้ก็คือหมวกงูนะครับ หมวกงูเนี่ย อ่า มัน เรียกว่าทำให้ Blacksmith เทพเลยนะครับ เพราะโดยธรรมชาติเนี่ย Blacksmith ตีแรงอยู่แล้วใช่ไหมตีทีเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าผมตี แปดร้อย เก้าร้อย เนี่ย ถ้าได้หมวกงูเข้าไป double attack level ห้าเนี่ย มีโอกาส double attack อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ damage จะขึ้น สอง เท่าเนี่ย มันบ่อยมากนะครับ Blacksmith ตีเร็วมากนะฮะ ก็ อ่ามันจะทำให้ Blacksmith มันค่อนข้างจะทำ damage ต่อวิได้สูงนะครับ มันก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ครับ ถ้าถามว่าอ่าควรเก็บเงินซื้ออะไรเป็นอย่างแรกใช่ไหมครับ อย่างแรกเนี่ยควรจะเป็นนี่ครับเสื้อกล้ามกางเกงในนะครับ ของคู่ใจสาย AGI นะครับ ใส่คู่กัน AGI บวกห้าฟรีบวกสิบนะครับ มันถูกมากนะครับ ไม่กี่แสนเท่านั้นเองนะครับ ซื้อสองอย่างเข้ามานะครับ อ่า ต่อมาก็ซื้อขวาน ถ้าแบบคนเริ่มเล่นเลยนะ ขวานโง่โง่หนึ่งอันนะครับ ก็ไปซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่เมืองอัลเบอร์ตาได้นะครับ ไม่ต้องขวานลงสองรูใส่การ์ดอะไรไม่ต้องครับ เอาขวานโง่ๆมาก่อนนะครับ แล้วก็พยายามเก็บเงินซื้อหมวกงูให้ได้นะครับ เพราะหมวกงูเนี่ยจะทำให้ Blacksmith เราเก่งมากนะครับ เราจะตีแรงขึ้น ตีอ่าทำ damage ได้เร็วขึ้น monster จะตายเร็วขึ้น เราจะหาเงินได้เยอะขึ้นนะฮะ อ่า หลังจากหมวกงูแล้ว เราค่อยมาหาขวานก็ได้นะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ขวานตีบวกครับ เป็นแค่ขวานสองรูนะครับ ขวานสองรูเนี่ย drop จาก อ่า อะไรอะมิโนทอร์ ไอวัวใต้สฟิงค์นะครับผม ใต้พีระมิด พีระมิดชั้นใต้ดิน มีโอกาส drop ขวานสองรูนะครับ ของผมมีขวานอยู่ สี่อัน ห้าอันนะครับ ก็หลักๆก็จะมีขวานใส่การ์ดวัวสองใบ อ่า ขวานวัวสองอันนะครับ แล้วก็ขวานนี่ครับ ขวานใส่การ์ดเหมือง เกลวอลเกอร์นะครับ แล้วก็อีกสามอันจะเป็นขวานธาตุนะครับ อันนี้เป็นขวานลม อันนี้เป็นขวานน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขวานไฟนะครับ คือมีแค่นี้เก็บเร็วได้แล้วนะครับ สบายมากไปได้ทุกที่นะครับผม ถามว่าควรเอาอะไรก่อนนะครับ เอาขวานธาตุก่อนนะครับ ขวานธาตุมันถูกกว่าขวานใส่การ์ดนะฮะ และมันใช้ได้ค่อนข้างจะแรงกว่าด้วยนะครับ คือถ้าแนะนำนะครับ เป็นขวานธาตุน้ำ อ่า ขวานธาตุน้ำเนี่ยจะใช้ได้ดีตอนเลเวลสักหกสิบขึ้นไปนะครับ เพราะเราจะไปตีหกสิบเนี่ยตีมาดุกได้นะครับ ที่สปริงชั้นสามนะครับ ถ้าเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยก็ไปอยู่อ่าตีวัวที่สฟิงเอ้ยที่พีระมิดชั้นใต้ดินได้นะครับ ถ้าแปดสิบนี่ก็แมกมาเลยครับ ยาวๆนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะขวานลมไปเลยก็ได้นะครับ ขวานลมเนี่ยจะอยู่บาบิลันนะครับ ยาวยาวๆเลยครับ ตั้งแต่แบบเปลี่ยนอาชีพก่อนเปลี่ยนอาชีพเลยได้ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ไล่ทีละชั้นไปครับ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อยู่ไปให้เบื่อเลยนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วยอโนเลียนนะครับ ซึ่งก็ตอนนั้นแหละครับ ก็ยาวๆไปเลยครับ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า ก็อโนเลียน แปดสิบ ก็มาได้แล้วนะครับ เนี่ยครับ หลักๆสองขวานนะครับ ขวานธาตุลมกับธาตุน้ำ สองอันเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนเริ่มเล่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเงินเหลือๆ งบเหลือๆเนี่ย ก็ไปจัดอ่าขวานไฟมาก็ได้นะครับ แล้วหรือไม่ก็เป็นขวานสองเหมืองสองวัวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเฉพาะทางไปเลยเป็นขวานสองไฮด้าก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ แต่หลักๆควรมีขวานธาตุ แต่อย่างน้อยธาตุน้ำก็ยังดีอ่ะ เอ้ยธาตุธาตุลมธาตุลม อย่างน้อยธาตุลมก็ดีเพื่อเก็บเลเวลในบาบิลันหาเงินได้นะครับ เพราะในบาบิลันเนี่ยมันก็มีของหลายอย่างที่มันขายได้ราคาดีนะครับ ถ้าเราอ่าเอาขวานลมไปแล้วอยู่ได้ยาวๆเนี่ย มันก็ทำเงินให้เราได้เยอะนะครับผม อ่า แล้วก็เครื่องประดับ เครื่องประดับนี้อ่าแล้วแต่คนนะครับ ผมชอบ ได้ยินเสียง critical นะครับ ก็เลยใส่โคโบนะครับ ก็ไปเอาของแอดมาด้วยนะครับ ของแอดมันก็ใช้อันนี้นะครับ หรือไม่งั้นก็เป็น อ่า ใส่เป็นเครื่องประดับที่บวก เอ จี สอง ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเครื่องประดับที่บวก strength สองก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเล่นเลยครับ อันนี้ไม่ fix อะไรเท่าไหร่นะครับผม อ่า แล้วก็รองเท้าแน่นอนนะครับ เรา ใส่ เอ จี ก็ส่วนใหญ่ก็ใส่หมาดำกันอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์นะครับ ได้ อ่าเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ จี หนึ่งนะครับผม นี่ครับ หลักๆก็คงมีแค่นี้แหละครับ ส่วนกากแองหรือว่าปลาคาบนี่ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับผม อ่า แล้วก็ อันนี้ครับเป็นของเล่นสำหรับ อ่า คนค่อนข้างจะมีเงินพอสมควรนะครับ เพราะมันราคาค่อนข้างแพงมากนะฮะ มันคือคลิปใส่การ์ดฟูกแดงนะครับ นี่ครับโอบาลอนนะฮะ ซึ่ง จะเห็นว่าที่ผมไปตีเมื่อกี้มันมีเล็ก มันมี skill เล็กขึ้นนะครับผม เล็กเนี่ยมันจะทำให้เราตีสองเท่านะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าผมตีเบิ้ลทีละ สามพันแปดร้อย นะครับ คือเบิ้ลแล้วแม่งเบิ้ลอีกทีหนึ่งนะครับ กลายเป็นสี่เท่านะครับ ซึ่งเยอะมากครับ แล้วพี่แกก็ติดบ่อยซะเหลือเกินนะครับ แต่ราคาแม่งก็แพงซะเหลือเกินนะครับ ไอ้คลิปเนี้ยนะครับ ผมซื้อมาก็เป็นหลายสิบ เอ็ม อะฮะ มันเป็นแบบว่าของเล่นของคนที่แบบ อ่า ค่อนข้างมีทุนทรัพย์นะครับ คือถ้ามันไม่ใช่ของจำเป็นนะ มันเรียกว่าเป็นของเสริมมากกว่านะครับ ถ้ามีตังก็ซื้อไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมสนุกสำหรับคนเลเวลเยอะ แล้วก็มี อ่า ทุนทรัพย์เล็กน้อยนะครับ นี่แหละครับ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับผม ก็ อ่า ให้ดูคร่าวๆนะครับว่า Blacksmith สายบู๊เนี่ย เล่นไม่ยากมากนะครับ ตีแรง ตีเร็วนะครับผม หาเงินได้นะครับ ลากได้ ทำได้ทุกอย่างนะฮะ แต่เราไม่ได้สุดสักอย่างนะครับ คือเราไม่ได้ฟรี ฟรีสูบแบบแอด เราไม่ได้ลากเทพแบบไนท์นะครับ แต่เราตีแรง เราลากได้ อ่า เราฆ่ามอนเร็วนะครับ คือเรากลางๆนะครับ เราได้ทุกอย่างอะไรแบบทำแบบนี้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เล่นสนุกอาชีพหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใครอยากลองเล่นดูก็เล่นได้นะครับ ของก็ step แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่า ถ้า มีเวลาก็ลองไปไล่ดูคลิป Battle Smith ของผมก็ได้นะครับ search เลยนะครับว่า Kamonway แล้วก็เว้นวรรค Battle Smith นะครับ ผมก็ทำไล่มาอยู่แล้วนะครับ ดูตั้งแต่ อี พี สี่ ไปนะ อี พี สี่ ไปเนี่ยเป็น เริ่มเป็นสาย เอ จี แล้วครับ สาม อี พี แรกเป็นสายวิทย์นะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้แหละครับผม ก็อาจจะลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีข่าวสาร มีไกด์อะไรใหม่ๆ มีรีวิวไอเทมอย่างเงี้ย จะได้ไม่พลาดข่าวอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า เพราะบางอย่างเนี่ย ไปรีวิวปุ๊บแล้วราคาแม่งขึ้นนะครับ อ่าโอเคเผื่อใครจะได้กำไรอย่างนี้นะครับ ก็มาแบ่งผมด้วยก็ได้นะครับ ก็อ่าอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ Facebook นะครับ YouTube อ่า Kamonway Channel นะครับใน Facebook Page นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ เป็นแนวการเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับ อ่าคนที่อยากลองเล่น Blacksmith ดูนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ